จ้าเอ๋ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมากินบุฟเฟ่ต์ชื่อร้านว่าหมีกินไรเราทำการจองล่วงหน้า
กิน
หมีไรกินไม่ใช่หมีกินไรเราเนี่ยเป็นหมีจะกินอะไร ข้างหน้าจะเป็น ราษฎร์บูรณะซอย10เราจองเอาไว้ตอนบ่าย 2ตอนนี้เหลือเวลาอีก20 นาที ไปดูร้านกัน เข้ามาในร้านแล้วนะจ๊ะ สรุปก็คือเข้ามาก่อนเวลาได้แม้จะจองเวลาไว้บ่าย 2เพราะว่ามีโต๊ะว่าง ก็ตอนนี้มาครั้งแรกเดี๋ยวรอดูก่อนว่ามีอะไรบ้างที่รู้คือมีแซลมอน แค่นี้โอเคแล้วได้แล้ว
สั่งเสือร้องไห้ เนื้อทอดนมสดแล้วก็เสือร้องไห้ ให้สั่งแซลมอนไหมแล้วก็เนื้อ
และอาหารที่สั่งไปก็มาแล้ว อันนี้คือแซลมอนซาชิมิ 20 ชิ้น และ กุ้งดองน้ำปลากวน และกุ้งดองซีอิ๊วญี่ปุ่น และแซลมอนดองซีอิ๊วญี่ปุ่น เดี๋ยวกำลังทยอยมาเรื่อยๆ ลองกินจ้ะน้ำซุปที่เราสั่งมี 2 แบบ เอ้ยทั้งหมดน้ำซุปทั้งหมดมี 3 แบบ เป็นซุปใส ซุปดำ แล้วก็ซุปแซ่บ ซุปแซ่บเนี่ยหน้าตาจะเป็นเหมือนต้มเล้งเพราะกลิ่นพริกแรง รออาหาร แซลมอนเสียดายไม่เย็น แอบติดเนื้อบาวมาด้วย ไม่ค่อยชอบเนื้อบาว แต่ก็กินได้ ส่วนนี้ ส่วนท้องซะส่วนใหญ่ คุณตาต้องไม่ปลื้ม ส่วนเราอ่ะชอบท้อง อาหารมาแล้วหลังจากที่สั่งไปสักพัก น่าจะช้าเพราะว่าออเดอร์ไม่ตรงกันกับโต๊ะเลขโต๊ะ ที่สั่งไปจะมีเนื้อเป็นเสือออสเตรเลียกับช้างโล แล้วก็วุ้นเส้นผักกะ หล่ำไม่ใช่ผักกาด เสือนี่เสือร้องไห้ย่างหรือทอดก็ไม่รู้ แล้วก็อันนี้ เนื้อย่างนมสด แล้วก็เป็นปลาเดี๋ยวจะมีอีกเพราะเราสั่งเพิ่มไปแล้ว มา อันนี้คือเนื้อย่างนมสด เราจะเลือกชิมที่เป็นมัน ไม่ถึงกับเหนียวแต่สู้ฟันอยู่ ส่วนอีกจานหนึ่ง อันนี้เสือทอด เลือดเสือ เนื้ออร่อย อร่อยเลยอ่ะ อันนี้น้ำจิ้มจะมี3แบบ เป็น น้ำจิ้มนี้น่าจะกินกับไอ้น้ำดำแล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มซุกี้ เดี๋ยวจะจิ้ม เนื้อที่ต้มในแซ่บจิ้มกับซุกี้ นะครับ ใส่ยางมาฟังครับ อันนี้คือเนื้อต้มในน้ำดำ จิ้มกับน้ำจิ้มซุกี้ น้ำจิ้มรสจัดมาก น้ำจิ้มซีฟู้ด จะกินกับนี่ ตัวน้ำจิ้มแซ่บน้ำซุปแซ่บ เปรี้ยวเผ็ด ทะเลาะกันในปากเนี่ย อันนี้คือ ต้มแซ่บ แบบไม่ได้จิ้มนะ อร่อยแล้วต้มเนื้อเลย อร่อยแบบไม่ต้องจิ้มอ่ะ ไม่เย็นอร่อย ร้านนี้เขามีกับข้าวด้วยนะและอันนี้ที่สั่งไปเป็นน้ำตกเนื้อเพราะว่าเขาทำอาหารรสจัดคิดว่าน้ำตกเนื้อน่าจะต้องแซ่บชิมเลย อาหารที่เล่าร้านต้องเป็นเหล้าร้านเหล้ามาก่อนแน่นอน อร่อยจัดมาก อร่อย อิ่มไปแล้วกับบุฟเฟ่ร้านหมีไรกินบุฟเฟ่399แล้วก็มีน้ำอีก39 บาทแต่ต้องจองล่วงหน้าและเขาจะมีกินเป็นรอบๆก็จะมีตั้งแต่รอบเที่ยงบ่าย 2 6 โมง 4 โมงก่อนแล้วก็6 โมงแล้วก็2 ทุ่มร้านปิดทุกวันจันทร์นะจ๊ะ ถือว่าอร่อยนะแต่ว่า แซลมอนไม่เย็นน่ะกับข้าวอร่อยน้ำจิ้มรสจัด ดีแล้วก็ไม่ไกลบ้านด้วยแต่แอบจอดรถยากนิดนึงเพราะว่าต้องจอดหน้าร้านหาที่เสียบดีๆ ไปแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินต่อแล้วทริปหน้าจะไปไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามไปดูกันด้วยนะจ้าบาย